ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูนะครับ
ดีใจจังเลยเจอกันวันจันทร์นะคะสดๆค่ะ
ใช่ วันจันทร์สีส้ม
ไม่ใช่เหลือง
มีเหลืองแซมนิดๆนะเราต้องดีใจเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าตอนนี้ที่สิงคโปร์ประเทศเพื่อนบ้านเรา
นี่ไงเหลืองส้มนี่วันนี้
เขาประกาศยกเลิกกฎหมายอาญาห้ามคู่เกย์มีเพศสัมพันธ์ กฎหมายมีตั้งแต่ยุคอาณานิคมกฎหมายเนี้ยแล้วเขาเพิ่งสั่งประกาศยกเลิกว่า
โอ้ เมื่อวานนี้
คู่เกย์สามารถมีอะไรกันได้
คือสามารถที่จะรักกันได้
ใช่แต่ยังแต่งงานกันไม่ได้และที่สำคัญคือเมื่อก่อนเนี้ยสิงคโปร์เขาจะแบบถือมากเรื่องเนี้ย
พี่พศรู้เรื่องได้ไง
รู้เมื่อก่อนพจน์มีแฟนเป็นสิงคโปร์
พี่พศเหรอ
ใช่เขาจะถือมากเขาให้ตำรวจปลอมตัวเป็นเกย์เลยนะไปยืนตามห้องน้ำแล้วถ้าเกย์หลงเข้าไปเนี่ยหลงเข้าไปในห้องน้ำแล้วไปมองไปอะไรเนี่ยตำรวจจับเลยนะ
พี่พศมี พี่พศมีแฟนสิงคโปร์เหรอ
ใช่เมื่อก่อน
แฟนชื่ออะไร
อย่าไปรู้แหละนานแล้วว่าวิ่ 30 ปีแล้ว
และสื่อสารภาษาอะไรกัน
ภาษาอังกฤษพจน์เก่งภาษาอังกฤษแต่ด่ามันจนมันร้องไห้อ่ะ
เหรอ แล้วเขาอายุเท่าไหร่
เอ้ยอย่าไปพูดเลยพี่ก้องตอนนี้เขาก็แก่แล้วนะตอนนี้พอเสร็จประเทศเราปุ๊บแต่ประเทศเรายังมีบูลลี่กันอยู่
นี่ไงแม่เขื่อนเคโอติกไงคะไม่โกรธค่ะเพราะล่าสุดนี้นะคะมีคนก็ไปด่าแม่เขื่อนไบโอติกค่ะ
ใช่ น้องเขื่อนไงน้องเขื่อนในนั่นน่ะ
น้องเขื่อนเขาสวยไงแล้วแม่แล้วมีคนไปด่าเขาด่าแม่เขาบอกว่าอ่ะขอคำพูดหน่อยเขาด่าแม่เขาว่าไงพี่พศด่าว่าไง
ใช่ ฟังแม่เขาพูดเลยมะ
ด่าเขาด่าแม่ว่าไงก่อน
เดี๋ยวแม่เขาจะพูดให้ฟังนี่ไงเขาด่าแม่ว่ามีลูกเป็นกระเทยอีแม่โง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 ่
เขาบอกว่า อ่ะ
ดูเสร็จแล้วแม่เขาจะตอบว่าไงอ่ะคุณแม่ตอบเลยแม่
คุณแม่มีอะไรอยากบอกเขาไหมคะ
มีค่ะ คือ ตอนแรกแม่เห็นแม่สะดุ้งเฮือกเลยอะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้โกรธหรอกลูก เพราะว่า แม่มีแต่ความภาคภูมิใจในตัวลูก มันมีแต่ความภาคภูมิใจแท้ๆเลย เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรทำให้แม่โกรธได้ และอีกอย่างแม่ก็เชื่ออยู่แล้วด้วยว่า คนทุกคนนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบกันก็ไม่จำเป็นต้องใช้วาจาทำร้ายกันนะคะ และอีกอย่างวาจาไม่ดีไม่ดีที่เราพูดออกมาเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเราเองมัวหมองค่ะ คุณแม่เป็นกำลังใจและก็ support นะคะ
ก็อย่างที่หมวยบอกตลอดนะคะว่าคำพูดของเราไม่กี่คำอ่ะอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนไปได้เลย
อ๋อ จริง
ในทางที่ดีหรือไม่ดีนะครับก็เราสองคนจะคุยกันอยู่เลยว่าส่งกำลังใจให้และ support นะคะตรงนี้เป็นพี่ใหม่ให้ตลอดเลยแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เผื่อเจอกัน
ตบมือให้คุณแม่หน่อยโอ้โหคุณแม่ตอบได้ดี
ใช่ คุณแม่ไม่ต้องไปสนใจคุณแม่ใครที่ว่าคุณแม่โง่อีกคนที่ว่าอะไรมันโง่ ทำไมเป็นกระเทยแล้วไปหนัก
โอ้
ศีรษะใครหรือเปล่า
หนักกระบาลใคร
มาเราไม่ได้ว่าเราเป็นนะแต่พวกเราก็
มึงจะบ้าเหรอ
พวกเราตายแล้วเรายอมรับไปได้ไงเนี่ย
เราไม่ได้เป็น
เราไม่ได้เป็นเรามันการแสดง
เราเป็นผู้ชายหวาน
ใช่เรารู้สึกว่า การที่เราไม่ว่าคนอื่นน่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแต่ไปว่าคนอื่นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าอีคนที่ว่าเนี่ยไม่มีความคิดไงโง่ไปว่าคนอื่นทำไม
ไม่ไปด่าแม่เขาแต่แม่เขาตอบดีมากเลยนะ
ใช่แม่ตอบดีมากแม่
ตอบไปเงี้ย
เหมือนแบบเอาโดนเอาไอ้นี่รูปหน้าเลยอ่ะ
เอาอะไรฮะ
<laughs> มือ
เท้าเหรอคะ
แม่ตอบแบบไม่เป็นไรลูกแม่ไม่ถือ
ไม่พี่หนูก็ไม่เข้าใจว่าจะไปด่าเขาทำไมนะพวกนี้ก็ชอบด่ากันเนาะ
อีกคนที่ด่านะขอให้ลูกมันเป็นกระเทยอมเพียง
ใคร
แม่ที่ด่าแม่เขื่อนน่ะ
ไม่อีพวกนี้นะต้องเจอเองอะพี่
ขอให้มันมีลูกแล้วลูกมันเป็นกระเทยอมเพียง
หรือแม่ก็มาได้กับกระเทยอะ
ฮะ
หรือให้แม่กับกระเทย
หรือว่ามันได้ถ้าเป็นผู้หญิงขอให้ได้กับกระเทยอีกคนที่ด่านะแต่คนอื่นไม่เป็นไรคนที่ไม่ด่าไม่เป็นไรแต่อีกคนที่ด่าเนี่ยขอให้มันมีสามีเป็นกระเทย
มีแฟนกระเทย ให้เป็นแฟนกระเทย เออ <laughs> เอาเผาพริกไหมล่ะเอาเกลือพริกไหม
ไม่ต้องมันแรงไป
แรงไปเนาะ
มีที่กรวดน้ำไหมขอหน่อย
มันดูจริงจังไปหน่อย
ใช่
คราวหน้าเจมส์ที่กวดน้ำไม่ได้นะเผื่อว่ากวดน้ำเอามาไง
อ่ะ ไม่เรามันอยู่ที่แบบที่จิตใจคนเรามากกว่าของอย่างเงี้ย
จริง
นะเป็นกระเทยไม่ได้เป็นคนชั่ว
อ่ะ
อ่ะเซ็นทรัลเขามีอะไรไหว้พระจันทร์แล้ว
พี่พศชอบแน่งานเซ็นทรัลนะคะเป็นรวงขนมไหว้พระจันทร์นะคะบอกก่อนเลยว่าเป็นขนมจันทร์เกรดพรีเมียมชั้นนำจากโรงแรมและแบรนด์ดังทั่วประเทศนะคะบอกก่อนว่าไหว้ประเพณีวันนี้ไหว้พระจันทร์ในวันที่10 กันยายนแล้วบอกมีโปรโมชั่นพิเศษกับพี่พศขาถ้าสั่งผ่าน Line Shopping at Shop Central Market นะคะวันนี้ถึง10 กันยายนนะคะเมื่อช็อปครบ 2,000 บาทนะคะรับโค้ดส่วนลด150 บาทต่อใบเสร็จ
อืม
ถ้าช็อปครบ 3,000 บาทรับโค้ดส่วนลด300 บาทต่อใบเสร็จนะคะ
อืม
คุณสามารถจะเลือกซื้อเองก็ได้หรือว่าดูก็ได้นะคะและขนมไหว้พระจันทร์ปีนี้นะคะมีเยอะแยะมากมายจากดุสิตธานีโฮเทลแอนด์รีสอร์ทเป็นขนมไหว้พระจันทร์แบบคลาสสิกสูตรต้นตำรับแมนดารินโฮเทลแบงคอกอนันตราสยามแบงคอกนะคะปีนี้เพิ่มไส้พิเศษคือไส้ช็อกโกแลตบราวนี่และไส้คัสตาร์ดกันน่ากินมากโคค่ามูนเค้กรสชาติพิเศษเป็นไส้ส้มโคคาโคคา
อืม อืม โคคา <laughs> โคคา
ขอโทษที
โคคามูนเค้กรสชาติพิเศษนะครับ
ค่ะ ไส้ส้มช็อกโกแลตและไส้
ใส่
cookie and cream
แล้วก็
MK Moon Cake ขนมไหว้พระจันทร์ต้นตำรับนำเข้าจากฮ่องกงสู่เมืองไทย
MX ไม่ใช่เหรอ
MK MX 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 วันนี้ทำไมผิดหมดเลยวะเอาใหม่โคคามูนเค้ก ไส้ส้มช็อกโกแลตและไส้ cookie and cream MX Moon Cake ขนมไหว้พระจันทร์ต้นตำรับจากนำเข้าจากฮ่องกงสู่เมืองไทย มีบริการส่ง
1ปีมีครั้งเดียว
ด่วนที่พบภายใน 1-3 ชั่วโมงเมื่อสั่งซื้อชำระเงินก่อน 6 โมงเย็น ค่าส่งเริ่มต้นที่89 บาทเริ่มส่งเวลา 11 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
นะไปเลยเซ็นทรัล แล้วเขาไหว้กันเมื่อไหร่นะขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย
วันที่ 10 กันยายนค่ะพี่พศขา
10 กันยานะเอ๊ะทุกธรรมดาเขาไหว้กันสิงหานะปีนี้ไหว้ช้าแล้วอ่ะ
จาก 10 กันยาค่ะ
เหรอ
แล้วก็บอกว่าไส้คัสตาร์ดน่ากินมากนะคะอ่ะช่วงหน้าพี่พศขา
ไปร้านป้าแดง
ร้านนี้อร่อยไหมพี่พศ
ร้านข้าวแกงร้านป้าแดงแถวบางลำพูถนนสะพานวันชาติอร่อยมาก
มากมาก
แล้วก็ช่วง3นี่จะมี
โอ้โห
อาหารพิเศษจาก
ใครคิดว่าปลากระป๋องไม่อร่อยต้องมาดูที่นี่ปลากระป๋องอร่อยมาก
มาจากไอ้นี่เลยนครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราช
เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะก้องซด
สวัสดีครับ พชร์มูนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมแล้วก็พี่ก้องไปทานข้าวแกง
โอ้
ชื่อดังแถวย่านบางลำพู
บอกก่อนวันนี้เช้าตรู่นะคะอากาศเช้าเนี่ยฝนตกพรำๆแต่พชร์อานนท์ไปใส่บาตรมาแต่เช้าตรู่ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ตื่นไปใส่บาตรที่วัดบวรเพราะว่าร้านป้าแดงเนี่ยชื่อข้าวแกงร้านป้าแดงเนี่ยเป็นต้นตำรับร้านข้าวแกงที่ขายมานานมาก 30-40 ปีเพราะพี่กินมาประมาณ30 ปีแล้ว
พี่พชร์จะพาหนูไปกินวันนี้
ใช่อันนี้
อยู่ตรงแถวไหน
อยู่แถวอันนี้ตรงนี้โรงเรียนสตรีวิทย์นะครับสตรีวิทย์แล้วตรงเข้ามาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลี้ยวสตรีวิทย์แล้วไปถึงสะพานวันชาติพอถึงสะพานวันชาติเราเลี้ยวซ้าย นะครับเนี่ยเลี้ยวซ้ายที่จะตรงกลับไป ถนนราชดำเนิน
อ่ะพี่เดินนำไปก่อนนะเพราะหนูฝนตกหนูต้องใช้ร่ม
ร้านป้าแดงนี่คนกินกันเยอะมากพี่ก้องเพราะว่า
เยอะมากๆเลย
เขามีกับข้าวเด็ดๆหลายอย่างคือรสชาติอาหารไทยเนี่ยต้องป้าแดงเท่านั้น
โอ้โหบอกว่าเด็ดมากๆเลยใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นผัดปลาดุกผักปลาดุกสดผัดปลาดุกกรอบนี่ร้านครัวป้าแดง
อ๋อนี่ไงบางลำพ
บางลำพูเมื่อก่อูนป้าแดงไม่ได้อยู่แถวนี้ป้าแดงอยู่ตรงนู้นอยู่ไกลๆใช่ป้าแดง
รับจัดงานนอกสถานที่ด้วย ไอ้ป้าแดงอยู่ไหนคะ
นี่ไงป้าแดงป้าแดงสวัสดีครับ
อุ้ยป้าแดงสวัสดีค่ะ
คุณว่าทานข้าวไหมเนี่ย
พดนั่ง
โอ้ย
คุณก้อง
นี่
อ่ะพี่นั่งนี่อ่ะ ป้าแดงวันนี้รบกวนแต่เช้าเลยนะขอโทษทีนะ
จ้าไม่เป็นไรเลยเต็มใจดีจ้า
ก่อนจะถ่ายทำคุณลุงขาขอถ่ายติดหน่อยนะคะขอโทษทีขออนุญาตนะคะอนุญาตนะคะกฎหมายใหม่อ่ะพี่เลย
ป้าแดงขายข้าวแกงมากี่ปีแล้ว
50 ปีได้แล้ว
50 ปี
50 ปี
ใช่
ขายตั้งแต่เริ่มเป็นสาวๆเลยสิป้าแดง
ใช่ค่ะตั้งแต่ยังไม่มีลูก
ใช่
แล้วเรียนทำการทำอาหารมาจากไหน
นั่นเองค่ะ
คิดเอง
คิดเองคิดเอง
โอ้โหพี่พศทำ
ใช่
ไม่ศึกษาเองทำเอง
ใช่
ใช่
อะไรที่ผู้คนมาร้านป้าแดงเนี่ยครัวป้าแดงบูต้องสั่ง
ต้องสั่ง
จ้ะ
อะไรต้องสั่ง
อาหารอะไรต้องสั่งต้องกิน
ที่แบบหมดทุกอย่างหมดเร็ว
อ๋อหมดเร็วก็แกงไก่แกงลูกชิ้น
ใช่
แกงเขียวหวานไก่แกง
แล้ว
อย่าง
แล้วก็
เขียวหวานลูก
นี้เลย
ผัดเผ็ดปลาดุก
ชิ้น
แกงเขียวหวาน
อ่า
มาบ่อยเหรอ
โอ้ยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเมื่อก่อนป้าแดงอยู่ตรงโน้นไม่ได้อยู่ตรงนี้
คุณพจน์นี่มาได้ <laughs> คุณพจน์มาตั้ง 20-30 ปี
เขาบอกว่าปลาดุกป้าแดงเนี่ยอร่อยเลิศใครก็สู้ไม่ได้
ปลาดุกสดกับปลาดุกกรอบ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่
ก็ อย่างที่คุณพจน์บอกอะค่ะ
เขาบอกสุดยอดเลย
เมนูรสเด็ดป้าแดงทำให้กับรายการเรา
สายบัว
คือ
ต้มสายบัวปลาทู
ปลาทู
อันนี้คือจุดเมนูใหม่
ไม่ใหม่ไม่ใหม่เก่าแล้ว
ก็เก่าค่ะเก่าก็จะเป็นอาหารโบราณไงฮะ
ใช่
ป้ารู้ไหมว่าร้านไหนที่พจน์เนี่ยกินนะร้านนั้นต้องอร่อยเลิศ
เหรอคะ
ใช่
เพราะว่าพี่พจน์
อร่อย
เออขอบ
จะไม่กินพี่พจน์เนี่ยของไม่อร่อยแกไม่เอาเข้าปากเหมือนผู้ชายอ่ะ
จริงๆ อันนี้คือ
แกงป่า
แกงป่าปลาช่อน
ป่าปลาช่อน
ไหนดูซิ
อ่า
แต่ทำไมป้าเอาหัวไม่พ้นล่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ก็คือเมื่อกี้ป้าจะตักทานยังไงแต่นี้เนื้อมันหมด
ตักไม่ทัน
โอ
อ๋อเนื้อห้มด
นะ
แล้วมันหนึ่งขายแต่ตี 5ถึงครึ่งกี่โมงป้าแดง
ค่ะ
ขายเนี่ยตี 5 ครึ่งกี่โมงคะ
บ่าย 2 โมงค่ะ
หมดละปิด
จ้ะเก็บ
ร้านพัก
อ่าฮะเก็บค่ะ
ตอนนี้ป้าแดงอายุเท่าไหร่ละ
75ค่ะ
โอ้ตายได้ยังสดใสอยู่เลยนะ
ใส่ <laughs>
มา ร้านป้าแดงบางลำพูต้องสั่ง เดี๋ยวป้าจัดให้พลกัน
นะ
ได้ได้ได้ค่ะ
นะ
โอเคป่ะเราไปชิมกันเลยไปค่ะไป
ได้ ได้ขึ้นบน
โอ้ยมาแล้วค่ะกำลังหิวๆเลยหลังจากใส่บาตรมาตอนเช้านะคะพี่พศขา
เนี่ย มีผัดปลาดุกผัดปลาดุกสด
ให้หนูลองกินก่อนไหม
ผัดปลาดุกกรอบกะเพราปลาหมึก
หนูลองกินก่อนใช่ไหม
ต้มใส่บัวปลาทูของพี่ก้องมีอะไรบ้างอ่ะอันนั้นทอดมัน
ทอดมัน อันนี้
แกงไก่
เขียวหวานไก่
ไข่พะโล้แล้วก็ผัดหน่อไม้พี่ก้องลองชิมน้ำแกงไก่สิ
ให้หนูลองกินเลยก่อนไหมอ่ะลองดูลองดู ดูว่ามีใช่ไหมคะน้ำแกงไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นยังไงบ้างพี่ก้อง
อืม
แกงไก่เขาไม่เหมือนที่อื่นรสเขาแบบแสบถึงทรวง
เฮ้ยอร่อยนะ นี่ก็ไม่โรตีนะ
รสชาติไทยๆใช่เขามีแกงไก่กับแกงลูกชิ้นปลากาย
อืมอร่อยนะพี่พศ เดี๋ยวลองดิ อะไรอีกอะไรอีกอร่อยอีกพวกนี้บอกหนูดิ
ไข่พะโล้เห็นซีดๆอย่างเงี้ยจะบอกให้เลยว่าไข่พะโล้แบบ กินแล้วแน่นทรวงมาก
ลองดูอ่ะ ห้าม
เนาะ
เอาพี่ให้เอาเนื้อหรือเอาให้เอาเนื้อ
เอาไข่เสไข่พะโล้ต้องกินไข่แล้วเปล่าไข่พะโล้กินหมูมันเป็นหมูพะโล้
อืม เอาลองดู
ลองเอาน้ำราด
อืม
อ่ะพี่เกดลองกินนี่ดีกว่า ชอบแกงโบราณเนี่ยแกงอะไรนะปลาทูใส่บัวมันอร่อยตรงน้ำไหมเนี่ย น้ำต้มเขาใส่น้ำส้มมะขามอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว อืม ก็มา
ใช่เลยโบราณเลย กินเสร็จหน้าฉันเป็นไอ้นั่นเลยชาวบ้านบางระจันเพราะว่ามันโบราณจริงๆ
อืม ปลาดุกรสไหม
ปลาดุกผัดเผ็ดเนื้อปลาดุกปลาดุกสดกลมกล่อมมาก อ่ะไม่รอแล้วเหรอพี่ก้อง
ฮะ
อะไรว่ากินทีละคน ไม่เป็นไรมีไอ้นี่กันมีไอ้นี่กันรู้ว่าพี่ก้องหิว เมื่อวานได้ค่ะไปเจออิงฟ้ามาเนี่ย
น่ารักมากนี่พี่พศนี้หน่อไม้ ผัดหน่อไม้
จะบอกทำไมเขาผัดหน่อไม้ก็เห็นอยู่
ลองดูไง หน่อไม้นุ่มมาก เรียกว่าอร่อยจนต้องกราบค่ะ
อร่อยจริงๆเราเลิกคุยกันไหมเรากินกันก่อนไหมพี่ก้อง หลังจากที่เราชิมอาหารฝีมือป้าแดงกับนี่ลูกชายป้าแดงพี่เจ
พี่จิ
สวัสดีครับ
มือวางอันดับหนึ่งต่อจากป้าแดงค่ะ
ใช่วัดป้าแดงบางลำพูข้าวแกงรสเด่นนี้อร่อยมาก
อร่อยที่สุดต้องมากินเลยห้ามพลาด
ใช่อ่ะฝากร้านหน่อยฝากร้านครัวป้าแดงหน่อย
ครับก็ขอฝากร้านครัวป้าแดงนะครับครัวป้าแดงบางลำพูอยู่ตรงแยกสะพานวันชาตินะฮะ ก็เบอร์ติดต่อ 022800689 หรือเบอร์มือถือ 0809934787
เอาวันนี้เราต้องขอมอบป้ายอร่อยอร่อยจนต้องกราบ ให้กับ ป้าแดงนะ
ป้าแดง
ป้าแดง
ครับ
ครับขอบคุณมาก
กับพี่จินะคะ
เพราะว่า
นะครับ
ขอบคุณ
ป้าแดงกับพี่จิมาก
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ที่ทำอาหารข้าวแกงรสชาติไทยๆแท้ๆให้เราสองคนได้ชิม
ครับพี่พศ
นะคะ
กัน
ขอบคุณมากนะคะพี่จิป้าแดงค่ะ
ครับพี่ก้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่พศขอบคุณครับ
ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราไปเจอกันแบบสดๆนะคะในสตูดิโอค่ะ ก้องซด
พชร์มู จากฟาร์ม
นี่ใครบอกว่าปลานิลไม่อร่อยต้องนี่เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณเบิ้มกับคุณไซนี่ค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ
บินมาจากนครศรีธรรมราชเมื่อเช้านี้
ะ ใช
ใช่เป็นปลากระป๋อง
่
ซีเจ
CJ เบญจรงค์
CJ
เบญจรงค์
ฟาร์ม
ใช่
ก่อนทำปลากระป๋องพี่เบิ้มทำอะไรมาก่อน
ก็คือเรา ประสบปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาค่ะแล้วก็แบบว่าก็มาริเริ่ม
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้สินค้าของเราเนี่ย เพิ่มมูลค่าขึ้นค่ะพี่พศ
อ่าคือเขาเลี้ยงปลานิลกับปลาทับทิม
ก็เลยตัดสินใจ
ใช่ค่ะเนื่องจาก
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องเอาเจ้าปลานิลกับปลาทับทิมที่เลี้ยงอยู่เนี่ยมาทำให้มันมีค่ามากขึ้น
เกษตรกรเนี่ยเขา
ดิฉันสงสัยก่อนปลานิลกินแล้วมีประโยชน์อะไรบ้างไหนคุณเซนนี่บอกสิ
ปลานิลนะคะจริงๆแล้วเขามีประโยชน์มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่สูงนะคะ ไขมันต่ำแล้วก็อีกทั้งมีกรดโอเมก้าสูงเทียบเท่า ไม่น้อยไปกว่าปลาทะเลน้ำลึกบางสายพันธุ์เลย
อ๋อเห
ใช
ใช่
รอ
ค่ะใช่
ปลานิลนี่
ดีมากใช่ค่ะ
ประโยชน์เยอะมากแล้วที่สำคัญคือเป็นฟาร์มของทางเขาเอง
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นของฟาร์มพัฒนาเนี่ยคือเขาเอาปลาที่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ยมาทำเป็นปลากระป๋อง
มาเพิ่มมูลค่าดีกว่าค่ะพี่พศใช้คำว่า
มาเพิ่มมูลค่า
มาเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรดีกว่าค่ะ
อันนี้ถือเป็นเจ้าแรก
ใช
เจ้าเดียวใน่โลกไหม
เจ้าแรกเจ้าเดียวในโลก
เจ้าแรกเจ้าเดียวใน
ใช
ซึ่งเป็
่
โลก
นปลากระป๋องปลานิล
ปลา
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ทับทิม
ปลาทับทิมปลาที่มีไหม
อ่า
อันนี้เราจะ
ปลาทับทิมยัง
ปลานิลอย่างเดียว
เป็นปลานิลก่อนค่ะ
ปลานิลอย่างเดียวก่อนปลาทิมไม่มาทั้งหมด5อย่างนี้คือมี5รสชาติ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวให้น้องซันนี่แนะนำเลยดีกว่านะคะ
คุณ ซันนี่
อืม
อันนี้นะคะจะเป็นรสต้มยำค่ะรสเทริยากิมัสมั่นรสหม่าล่าแล้วก็รสราดพริกค่ะ
อ่า
ทั้ง5 รสชาติเนี้ยค่ะเราได้รับการการันตีมาจากนักชิมจากทั่วโลกนะคะทั้ง5 ประเทศด้วยกัน
อืม
เก็บได้นานไหม
เก็บได้นานประมาณ2ปีค่ะ
พี่พศลองกินดูเลย
ปลานิลบรรจุกระป๋อง
ลองกินดู
ไม่ใช่แบบ
คุณเพิ่มไทยหลังๆหน่อย
เอาข้าวมาเลยเตรียมข้าวมาเลย
ใช่ค่ะกินกับข้าวร้อนๆอร่อยมาก
หลัง เดี๋ยวอย่าไปใกล้พี่พศครับว่าเราคุณถอดหน้ากากพี่พศก็ต้องถอดหน้ากากมันเป็นกฎของกระทรวง
อันไหนรสต้มยำนี่เหรอ
อันนี้ต้มยำ
ใช่ค่ะ
ชิมแค่น้ำต้มยำกับข้าวก่อนว่ารสชาติเป็นไงพี่พศลองดู
อยากให้ลองทั้งห้ารสชาติเลยนะคะ
เนี่ยข้าวร้อนๆนะปลากระป๋องนะ
ข้าวสวย
เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้คือปลานิลรสต้มยำ
รสต้มยำค่ะ
ใช่
แห่งแรกในประเทศไทยและในโลก
เจ้าแรกในประเทศไทยอืม
ถูกต้องค่ะ
อันต่อไปเป็นปลาอะไรคะ
อันต่อไปเป็นรสเทอริยากิค่ะ
ปลานิลเหมือนกันแต่รสชาติอะไรโทริยากิพี่ก้องเอาเลยพี่ก้องเอาเลยรสญี่ปุ่น
พี่พศอยากลองเทริยากิไหม เทริยากิรสชาติเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ญี่ปุ่นค่ะสไตล์
ใช่ค่ะ
กิน
ญี่ปุ่นค่ะ
กินกับข้าว
กินกับข้าวได้เหมือนกัน
อ่
ข้าวร้
ค่ะ
า
อนๆ
เออ
อันนี้เราต้องใส่เครื่องอะไรไปอีกไหมหรือว่า
ไม่ต้อง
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 เลยค่ะ
แล้ว
แล้วจริงๆ
รสชาติ
รสชาติเป็นเทริยากิเลย
เทริยากิเลย
งา อุ่นไหมอุ่นไหมต้องอุ่นไหม
จะอุ่นก็ได้ค่ะแต่ว่าไม่อุ่นก็ได้มันก็อารมณ์ประมาณปลากระป๋องเหมือนปลากระป๋องทั่วๆไปอะค่ะ
อุ่นก็ได้ไม่อุ่นก็ได้เข้าเวฟก็ได้ แล้วนี่ล่ะนี่รสชาติอะไรนะ
อันนี้มัสมั่นอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ
โอ้พี่พศลองกินพี่พศลองกินปลามัสมั่นสิ
อ๋อ
อยากให้พี่พศลองชิมมัสมั่น
เดี๋ยวเพราะว่า กำลังลดความอ้วนอยู่แต่น่าทานมาก
มัสมั่นอันนี้คือแกะมาปุ๊บเดี๋ยวพี่ลองแกะให้ดูเลยไหม
แกะเลยค่ะ
ได้
แกะให้
แกะ
ค่ะ
ดูเลยแกะดูอันแกะดูเลยอ่ะแกะดูปุ๊บแกะปุ๊บเป็นแบบนี้ค่ะ
เลยค่ะ
มีถั่วด้วยนะ
ใช่
ใช่
โอ้เก๋มากเลยเนาะมีถั่วด้วยเหรอ
ค่ะ มีค่ะ
ใช่ถั่วแบบมัสมั่นเลย
มีมันฝรั่งแล้วก็มีถั่วค่ะ
เหมือนกินแกงมัสมั่น
เหมือนม
โอ้ my god
เลยอ่ะ
ัสมั่นเลยค่ะ
พี่พศ
ใช่
สดใหม่สวยเลยค่ะ my god
เนี่ยแล้วต่อไปนั่นอะไรต่อไปหมาล่า
หม่าล่า
หม่าล่
หม่าล่า
ค่ะ
หมาล่าหมาล่า
า หม่า
หม่า
ไม่ใช่หมา
ล่า
ล่านี่คือมี
ล่า
ค่ะ
เครื่องปรุงใช่ไหมแบบสมุนไพรแบบจีนใช่ไหม
ใช่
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 กี่ชนิด
ค่ะ โหอย่าถามว่ากี่ชนิดเลยพี่ก้อง
เยอะมาก
ให้ชิมดีกว่าค่ะให้ชิมดีกว่า
อ่ะ มา
ลองสั่งไปทานกันอร่อยแน่นอน
กระป๋องหนึ่งแพงไหมลูกพี่
เดี๋ยว
กระป๋องหนึ่ง78 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ว้ายพี่พศ
มีจำหน่ายที่ไหนยังไงถ้าแฟนๆรายการสนใจจำหน่ายยังไงเอ่ย
อ่ะ
ตอนนี้นะคะสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจ
ฮะ
Facebook ของเรานะคะบริษัท CJ Farm พัฒนาจำกัดค่ะแล้วก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ 095 ค่ะ 418 7160 และอีกเบอร์หนึ่งนะคะคือ 0970709825 ค่ะ
หรือไลน์แอด
อ่า
หรือ Line แอดก็ได้นะคะ @gbv195p หรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ
อ่า
มีโปรโมชั่นมาด้วยนี่มีโปรมาด้วยตอนนี้เนี่ย
อ่า
โปรโมชั่น5 กระป๋อง
ใช่ค่ะตอนนี้ถ้าโปรโมชั่นนะคะ5กระป๋องค่ะส่งฟรี10 กระป๋องเนี่ยฟรี1 กระป๋องไปเลย
อ่า เป็นหนึ่ง ถ้าหนึ่งลังมี 48 กระป๋อง
ค่ะถ้า1 ลัง 48กระป๋อง 2,999 บาทเท่านั้นค่ะ
จากราคา1ลังนี่นะ48กระป๋องปกติต้อง
714 บาท
3,744 บาทดูตอนนี้สแกนนี้สั่งตอนนี้เหลือเพียงแค่ 2,990 บาท48
2,999
ใช่เพราะส่วนใหญ่ปลากระป๋องนี้เขาจะใช้อยู่ในซอสมะเขือเทศแต่นี่
กระป๋อง
ใช่ค่ะ
ใช่
ปลากระป๋องอยู่ใน
ของเรา
รสชาติของอาหารต่างๆ
พี่พลต้องชอบอันนี้แม่รสชาติล่าสุดท้ายคือ
ใช่ 3รสค่ะ
นี่3 รส
ปลากระป๋องสามรส
นี่แกะใหม่สดๆพี่พศเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ลองกินดูเลยสดๆใหม่ๆทำไมกลัวอ้วนเหรอ
ไม่เพราะว่า
พี่พศก็อ้วนพี่พศก็อ้วนหนัก
เขาลดน้ำหนักเขาลดน้ำหนักตอนนี้
ใช่ลดน้ำหนัก
มาก
นี่คุณดูนี่แกะใหม่สดๆตอนนี้เลยค่ะนี่อันนี้นะคะ79
อยู่
บาท
78 บาทค่ะพี่ก้อง
78 บาทค่ะ78 บาทค่ะ
เอ๊ะวันนี้พูดอะไรผิดๆตลอดนะโคคาอย่างเงี้ยนะ
78 บาทค่ะ
โคค่าโคค่าโคค่า78
โคคาอะไรเงี้ย
บาทบอกก่อนว่า
บอกโปรโมชั่นอีกทีไหม
ผมไม่ใช่อีกทีหนึ่ง
ถ้าผู้ชมทางบ้านสนใจนี่เลยโทรไปที่นี่เลย
09
0954187160 หรือ 9825 นะครับ หรือ Line
GBV
@gbv1905p นะครับ
1905P
หรือสแกน
ใช่ค่ะ QR code ได้เลย
QR code เลยนะครับ ราคายังไงครับราคา
อ่ะบอกเลย
ราคา 1 กระป๋องนะคะ 78 บาทค่ะ 5 กระป๋องนะคะ ตอนนี้ส่งฟรีค่ะ ส่วน 10 กระป๋องนะคะ ฟรี 1 กระป๋องละถ้า 1 ลังนะคะ จากราคาปกติเนี่ย 3,744 บาท ได้ 48 กระป๋อง ถ้าโทรมาตอนนี้นะคะ สั่งซื้อหรือว่าทักไลน์มาตอนนี้รับไปเลยค่ะ 2,999 บาทค่ะ
และที่สำคัญคือเก็บไว้ได้นานไหม
ได้นาน 2 ปีค่ะ
2 ปี
ได้นาน 2 ปีนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากปลานิลนะครับ
2 ปี CJ
จาก CJ Farm พัฒนา
นี่ให้ดูก่อนพี่จุดเด่นผลิตภัณฑ์ของ
นะครับ
CJ Farm พัฒนาคืออะไรบ้างอ่ะแต่ใครตอบบ้าง
ใช่ ก็นี่ไง
จุดเด่นของเรานะคะคือเราเนี่ยเนื่องจากเราเป็นต้นแบบต้นวัตถุดิบนะคะ เราก็เลยให้ความใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยกับร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เป็นเวลามากกว่า 2 ปีนะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้ทำการวิจัยในเรื่องของรสชาติมากกว่า 5 รสชาติเนี่ยค่ะ ได้รับการชิมจากทั่วโลก นักชิมจากทั่วโลกอะนะคะ
ไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
ใช่
ไม่ใส่ผงกันบูดด้วย
ไม่ใส่ค่ะ
แต่เก็บไว้มาถึง2 ปีมันเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่แรก
และปลานิลนี่เนื้อแน่นมาก
ใช่ค่ะ
จากเกษตรกรไทยบ้านเรานะครับ
บอกก่อนนี่เราช่วยกันกินของคนไทยค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ของคนไทยเลี้ยงโดยคนไทย
ใช่ ใช่
ช่วย
ปลานิลของ
ใช่
เกษตรกรไทย
ไทยเกษตรกรไทย
ใช่ค่ะ
ใช่
ราคาแบบไทยๆ78 บาทนะคะบอกก่อนโปรโมชั่น5 กระป๋องส่งฟรี10 กระป๋องแถม1 1 ลัง48 กระป๋องจากราคาเดิม 3,744 บาทเหลือเพียง 2,999 บาทนะคะติดค่ะ
โทรไปเลยนะครับตอนนี้ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วครับ 095 นี่โทรไปเลย
095 พี่พศ
นะครับ เราลองมา
418 7160
ชิม ชิม
กับ
ฮะ
097
097 070
0970709825 ขอ
นะครับ
เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะ จุดเด่นของเราเนี่ยปลาของเราเนี่ยได้รับการออกกำลังกายทุกเช้านะคะ
อ๋อ
ปลานิลเนี่ย
ใช่ทำให้ปลาเนี่ยมีความแข็งแรง แล้วก็เนื้อแน่นนุ่มอร่อย เลี้ยงโดยกระชังอะค่ะน้ำไหลผ่านตลอด 24 ชั่วโมง
อ๋อเขาก็
จึงไม่มีกลิ่นสาบใดๆเลยเรากล้าท้าพิสูจน์เลยค่ะ
จะว่ายแข็งแรงไงเนื้อ
อันนี้
ใช
ก็จะออกกำลัง
ใช่
พอ
กายไง่
ค่ะ
ตื่นเช้ามาตอนตื่นเช้ามาเขาจะไปยืนหน้ากระชังแล้วก็จะทำให้ปลาทำตามอะไร
ใช
ว่า
่
อย่างเงี้ย
ยอย่างนี้ปลาก็จะแข็งแรงแต่ถ้าเกิดคุณเป็น
ใช่ ปลอดยาปฏิชีวนะค่ะ
ถ้าเกิดปลาอยู่นิ่งๆเนี่ยเนื้อมันก็จะเหลวๆ
ใช่
ใช
ถ้าเกิดปลามันว่ายสู้พี่ว่าใช่ไหมมัน
่
ใช่
ต้องแข็งแรง
ใช
ก็ดูเนื้อแต่ละกระป๋องเส้นแน่นไปด้วย
่
มี5 รสชาติเอาใหม่ทีรสชาติอะไรบ้างลูก
มีรสต้มยำค่ะ เทอริยากิ มัสมั่นหม่าล่า แล้วก็รสสามรสราดพริกค่ะ
มี5 รสนะคะเป็นปลานิลแท้ๆเลยเจ้าแรกเอาโตโต้ไปไหนเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
นะครับยังไงก็ช่วยสนับสนุนคนไทยกัน แล้วก็ เป็นปลาที่แบบปลานิลสามารถที่จะไปทำเป็นปลากระป๋องได้นะ
ใช่
ใช่เป็น
ใช่ค่ะ
เพราะเท่าที่เรารู้ส่วนใหญ่มันจะเป็นปลาทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะ
นวัตกรรมใหม่
นี่มีชำระเงินด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมขาบอกก่อนเลยว่าแบบดีมากเพราะว่ามันของคนไทยเองเดี๋ยวบอกก่อนเลยเดี๋ยวจะเอาไปใส่เอาไปทางกระป๋อง อบเอาข้าวร้อนๆ อุ่นเข้าไมโครเวฟนิดนึง
อ่าทานได้เลย
อร่อยเมื่อกี้พี่พศบอกอร่อยไหมพศอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเลยไหมคะ
อยู่ได้ 2 ปีนะ
2 ปี
2 ปีค่ะ
2 ปี
จริงซื้อไป
ต้องแช่เย็นไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง
วางไว้ปกติเลย
อุณหภูมิปกติเลยค่ะพี่ก้อง
อืม
บริจาคก็ได้เนาะ
ได
ได
ใช่
คือซื้อ้ไปบริจาคนี่ดีที่สุดนะคะเพราะว่า
้ค่ะ
ใช่
ปกติถ้าเกิดบริจาคเนี่ยบางทีคนกินซอสมะเขือเทศบ่อยๆมันเบื่อ อย่างนี้มันจะมีรสชาติหลายรสชาติมีต้มยำ
อ่าซี
ค่ะ
มีอะไรนะพี่พศ
เทริยากิค่ะมัสมั่นหม่าล่าแล้วก็สามรสราดพริกค่ะ
เอ่อ
ครบหมดเลย
อย่าลืมนะครับ CJ เบญจรงค์ปลากระป๋องปลานิลนะครับ
เออ
ก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบ้อมใช่ไหมแล้วก็คุณ
ใช่ไซส์นี้
ไซนี่นะครับที่ เอาปลากระป๋องอร่อยๆมาให้พวกเราทานกัน
บอกเบอร์สุดท้ายบอกเบอร์สุดท้ายเร็วๆศูนย์อะไร
095 ค่ะ 418 7160 และอีกเบอร์หนึ่งนะคะเป็น 0970709825 ค่ะ
ไลน์ add ก็ได้นะคะไปเลยกับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะคะจากรายการเรานะคะขอบพระคุณมากค่
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณขอบคุณ
ั
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บวันนี้ ก้องซดพชร์มูหมดเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เที่ยงครึ่งทางช่อง9 mcot HD นะครับกด30ครับไปกันแล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราต้องออกกำลังกายแบบปลา
<chuckles> แต่ปลานิลเราใช่ไหมคะ
ปลา